สวัสดีค่ะ อาจารย์แม่แห่งแม่มดออนไลน์นะคะสำหรับใครที่บอกว่าไม่ดื่มกาแฟ คุณโชคดีที่สุดเลยที่ได้มาดูคลิปนี้ แม่มดโกโก้สูตรเจพัทเป็นโกโก้ที่เกรดพรีเมียมที่สุด เกรดเดียวกับผงโกโก้ระดับโลกเลย แม่มดโกโก้เป็นสูตรเจเคร่งมีสัญลักษณ์ vegan food มาตรฐานการผลิตครบทุกอย่าง สารสกัดจากสมุนไพรทั้งหมดในนี้มี 25 ชนิด ครีมจากถั่วเหลืองเป็นโปรตีนที่ได้จากพืช แล้วก็เป็นไฟโตเอสโตรเจนที่ช่วยปรับสมดุลของฮอร์โมน ป้องกันการเกิดมะเร็งเต้านมมะเร็งต่อมลูกหมากและ ชะลออาการวัยทอง ผงโกโก้ดีต่อระบบไหลเวียนเลือดช่วยบำรุงสมอง แล้วก็ป้องกันการเกิดอัมพฤกษ์อัมพาตได้ด้วย คอลลาเจนที่มีอยู่ในแม่มดโกโก้เป็นสารสกัดที่ได้มาจากผนังเซลล์ของรากแครอทซึ่งโมเลกุลเล็กมาก ช่วยให้ผิวในนุ่มชุ่มชื้น ช่วยลดริ้วรอยโดยเฉพาะรอยตีนกา ดูดซึมง่ายกว่าคอลลาเจนที่ได้จากสัตว์ 3-4 เท่า เห็ดหลินจือ แปะก๊วย แล้วก็เก๋ากี้ช่วยในเรื่องของภูมิคุ้มกันระบบการไหลเวียนเลือดดีขึ้นลดน้ำตาลในเลือด ช่วยปรับสมดุลของความดันโลหิต ช่วยเรื่องของการสร้างภูมิต้านทานต้านมะเร็ง เบต้ากลูแคนช่วยเรื่องระบบการสร้างภูมิคุ้มกัน โดยการทำให้เม็ดเลือดขาวแข็งแรงให้ร่างกายเราเนี่ยมีการสร้างคอลลาเจนอิลาสติน ไฮยาลูโรนิก acid มีผลต่อผิวพรรณโดยเฉพาะ บรรเทาอาการจากโรคมะเร็งแล้วก็ช่วยให้คนที่ได้รับยาเคมีบำบัดเนี่ย มีอาการของผลข้างเคียงจากการให้ยาอาการดีขึ้น ช่วยสมานแผลได้ด้วย แอลกลูตาไทโอนก็ช่วยในเรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกัน แล้วก็ตับขับสารพิษกับสารตกค้างได้ดีขึ้น ยังมีแอลอาร์จินีนที่ช่วยในเรื่องภูมิคุ้มกันอีก ถ้าเรื่องการชะลอวัยต้องยกให้สารสกัดจากเมล็ดทับทิมประสิทธิภาพในการต้านความเสื่อมของเซลล์สูงสุด โคเอนไซม์ Q10 ช่วยเติมพลังงานให้กับร่างกายและช่วยต้านอนุมูลอิสระลดอาการของโรคหัวใจ ไลโคปีน ลูทีน เบต้าแคโรทีนที่ช่วยดูแลเรื่องสายตาป้องกันตาเสื่อม ช่วยเรื่องต้อกระจก ป้องกันการอักเสบแล้วก็ลดอาการท้องเสียด้วย zinc amino acid chelate วิตามิน B3 ก็ลดคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ได้ด้วยนะ แคลเซียม แมกนีเซียมบำรุงกระดูกและฟัน และก็ช่วยให้กล้ามเนื้อได้ทำงานได้ดีขึ้น วิตามิน B6 ช่วยลดอาการเกร็งของกล้ามเนื้อเวลากลางคืน ซีลีเนียม amino acid chelate ทำงานร่วมกับแอลกลูตาไทโอนช่วยให้ตับเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นเพราะฉะนั้นร่างกายก็จะขับสารพิษขับสารตกค้าง ออกได้ดี วิตามินซี อะเซโรลาเชอรี่ สารสกัดจากเมล็ดองุ่น ก็ช่วยบำรุงผิวช่วยให้หลอดเลือดแข็งแรง แม่มดโกโก้1ซองมี 80 แคลอรี่ ทานวันละ 1 ซองก่อนอาหารมื้อเช้า ลดคอเลสเตอรอล ลดน้ำตาลในเลือด ปรับสมดุลความดันโลหิต ชะลอความชรา สร้างภูมิคุ้มกัน บำรุงประสาท บำรุงสมอง บำรุงสายตา กระดูก ข้อ ช่วยขับพิษ ช่วยในการเจริญเติบโตของร่างกาย ครบ จบในกล่องนี้ แม่มดโกโก้ 25 in 1 รสชาติเข้มข้น กลมกล่อม เด็กทานได้ ผู้สูงอายุก็ทานได้ สนใจติดต่อแม่มดออนไลน์ที่แชร์คลิปนี้นะคะ